นะคะทำหน้าที่ถอนหญ้า ออกจากดอกไม้นะคะเพื่อให้เขาสวยงาม วันนี้คุณนายตื่นสายนะคะ แต่เจ้าของไม่ตื่นสายค่ะ วันนี้ก็พามาชมคุณนายตื่น ปลูกดอกไม้ตั้งแต่เดือนปลาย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 เมษาต้นพฤษภานะคะ พอดอกไม้ได้ ผีเสื้อก็จะคู่กับดอกไม้เนาะ ขอบคุณที่รับชมคลิปครูวรรณไทยนะคะ ขอบคุณ ปลูกดอกไม้ตั้งแต่เดือนปลาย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 เมษาต้นพฤษภานะคะ พอดอกไม้ได้ ปลูกดอกไม้ตั้งแต่เดือนปลาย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 เมษาต้นพฤษภานะคะ พอดอกไม้ได้คุณนายตื่นสายไว้ก็กันรั้วไอ้กันหญ้านะคะหญ้าจะได้ไม่ต้องขึ้น การหญ้านะคะ จะถอนหญ้าออกแล้วก็จะมาปลูกเพิ่มให้สุด ให้สุดแนวเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ผีเสื้อก็จะคู่กับดอกไม้เนาะ ขอบคุณที่รับชมคลิปครูวรรณไทยนะคะ ขอบคุณ หญ้าก็จะขึ้นเซ นะคะ เดี๋ยวตามผีเสื้อไปก่อน โอ้ยผีเสื้อสวยงามค่ะ สายข้าง ริมรั้วนะคะของครูวรรณไทย ก่อน เมื่อก่อนเนาะก็ได้มาปักทำคลิปสายข้าง ริมรั้วนะคะของครูวรรณไทย ก่อน เมื่อก่อนเนาะก็ได้มาปักทำคลิปสายข้าง ริมรั้วนะคะของครูวรรณไทย ก่อน เมื่อก่อนเนาะก็ได้มาปักทำคลิปค่ะ ควรนะคะ ทางนี้ออกดอกสวยงามคุณนายตื่นสายไว้ก็กันรั้วไอ้กันหญ้านะคะหญ้าจะได้ไม่ต้องขึ้น แค่พันออกสวยงาม ก็จะสวยงามอีกแบบหนึ่งนะคะมีต้นหญ้าขึ้นแซมอยู่นะคะ วันนี้ครูวรรณไทยก็จะมาทำหน้าที่ ถอนดมกลิ่น ดมน้ำหวานจากดอกไม้ แอม สวยงามค่ะ เห็นไหมมองไปทางโน้นจะเป็นหญ้าเดี๋ยววันนี้ครูวรรณไทยก็จะจัดการหญ้านะคะ จะถอนหญ้าออกแล้วก็จะมาปลูกเพิ่มให้สุด ให้สุดแนวเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นต้นหญ้าค่ะ มุมนี้ก็จะยังไม่ค่อยออกดอกเท่าที่ค่ะ ผีเสื้อก็จะคู่กับดอกไม้เนาะ ขอบคุณที่รับชมคลิปครูวรรณไทยนะคะ ขอบคุณสายข้าง ริมรั้วนะคะของครูวรรณไทย ก่อน เมื่อก่อนเนาะก็ได้มาปักทำคลิป นี่ก็จะมาถอนหญ้า แล้วก็จะมาขยายออกไปให้สุด สุดริมรั้วเลยนะคะ สวยงามค่ะ เห็นไหมมองไปทางโน้นจะเป็นหญ้าเดี๋ยววันนี้ครูวรรณไทยก็จะจัด ผีเสื้อก็จะคู่กับดอกไม้เนาะ ขอบคุณที่รับชมคลิปครูวรรณไทยนะคะ ขอบคุณคุณนายตื่นสายนะคะ แต่เจ้าของไม่ตื่นสายค่ะ วันนี้ก็พามาชมคุณนายตื่น สวัสดีค่ะวันนี้วันหยุดนะคะพาเพื่อนๆมาชมดอกไม้งามค่ะดอกไม้สวยๆเลยค่ะ คุณนายตื่นสายไว้ก็กันรั้วไอ้กันหญ้านะคะหญ้าจะได้ไม่ต้องขึ้น หญ้าก็จะขึ้นเซดมกลิ่น ดมน้ำหวานจากดอกไม้ นี่วันหยุดค่ะ ได้มีเวลาดูแล ดูแลบ้านดูแลตัวเองดูแล สวยงามนะคะวันนี้เอาดอกไม้สวยๆ โอ้ดูดู เห็นไหมคะผีเสื้อกำลัง สวยสวนนะคะ เห็นไหมคะสวยงามไหมคะสวยสวนนะคะ เห็นไหมคะสวยงามไหมคะ ปลูกดอกไม้ตั้งแต่เดือนปลาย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 เมษาต้นพฤษภานะคะ พอดอกไม้ได้มองไปเห็นไหมคะ คุณนายตื่นสายปลูกไว้กันหญ้านะคะ กันหญ้าตอนหน้าแล้งปลูกไว้ พอหน้าฝนก็จะออก ค่ะ นี่ก็จะมาถอนหญ้า แล้วก็จะมาขยายออกไปให้สุด สุดริมรั้วเลยนะคะควรนะคะ ทางนี้ออกดอกสวยงาม นี่ก็จะเป็นต้นหญ้าค่ะ มุมนี้ก็จะยังไม่ค่อยออกดอกเท่าที่สวยสวนนะคะ เห็นไหมคะสวยงามไหมคะ แค่พันออกสวยงามไปน้ำก็จะสวยงามสะพรั่งเลยนะคะ สวยสวนนะคะ เห็นไหมคะสวยงามไหมคะ หญ้าก็จะขึ้นเซคุณนายตื่นสายนะคะ แต่เจ้าของไม่ตื่นสายค่ะ วันนี้ก็พามาชมคุณนายตื่น นี่ก็จะเป็นต้นหญ้าค่ะ มุมนี้ก็จะยังไม่ค่อยออกดอกเท่าที่คุณนายตื่นสายไว้ก็กันรั้วไอ้กันหญ้านะคะหญ้าจะได้ไม่ต้องขึ้น นี่ก็จะเป็นต้นหญ้าค่ะ มุมนี้ก็จะยังไม่ค่อยออกดอกเท่าที่ กันหญ้าตอนหน้าแล้งปลูกไว้ พอหน้าฝนก็จะออก ค่ะ นี่ก็จะมาถอนหญ้า แล้วก็จะมาขยายออกไปให้สุด สุดริมรั้วเลยนะคะควรนะคะ ทางนี้ออกดอกสวยงาม ผีเสื้อก็จะคู่กับดอกไม้เนาะ ขอบคุณที่รับชมคลิปครูวรรณไทยนะคะ ขอบคุณคุณนายตื่นสายนะคะ แต่เจ้าของไม่ตื่นสายค่ะ วันนี้ก็พามาชมคุณนายตื่นนะ ตอนนี้ก็ ถอนหญ้าไปก่อน ชมความงาม ผีเสื้อก็จะคู่กับดอกไม้เนาะ ขอบคุณที่รับชมคลิปครูวรรณไทยนะคะ ขอบคุณไว้สวนนะคะ เห็นไหมคะสวยงามไหมคะ แค่พันออกสวยงาม หญ้าก็จะขึ้นเซค่ะ นี่ก็จะมาถอนหญ้า แล้วก็จะมาขยายออกไปให้สุด สุดริมรั้วเลยนะคะ ผีเสื้อก็จะคู่กับดอกไม้เนาะ ขอบคุณที่รับชมคลิปครูวรรณไทยนะคะ ขอบคุณสายข้าง ริมรั้วนะคะของครูวรรณไทย ก่อน เมื่อก่อนเนาะก็ได้มาปักทำคลิป นะคะ เดี๋ยวตามผีเสื้อไปก่อน โอ้ยผีเสื้อ